สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันหวยออกนะครับเนาะ <coughs> เช้าวันหวยออก วันนี้เป็นวันดีครับเนาะ วันดี ศึกใหญ่ศึกเงินแสนครับเนาะ ที่หลายคนรอคอย วันนี้วันที่ สิบหก ครับเนาะ ก็เช้าวุ่นวายสายตื่นเต้น ตอนเย็นคอยรับทรัพย์กันทุกคนนะครับ ถือว่าบ่าวสามส่งเข้าห้องสอบนะครับเนาะ ก็สอบผ่านกันทุกคนนะครับเนาะ สอบผ่านกันทุกคน คลิปนี้บ่าวสารคามจะมาวางแนวทางของหวยซองลับนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ หวยซองลับให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องหวยซองลับนะครับ วันนี้ก็มาให้อาหารปลาครับเนาะ พานุนมาให้อาหารปลามาเซ่นปลาครับเนาะ ก็ให้ปลาไปคาบลูกบอลนะครับเนาะ ลูกที่เราซื้อไปจับใส่มือเจ้าหน้าที่นะครับเนาะ คอยคาบลูกบอลใส่มือเจ้าหน้าที่ให้ตรงกับที่เราซื้อนะครับเนาะ มาเซ่นปลาซะหน่อยตอนเช้าครับเนาะ ตอนเช้าเช้าปลาเยอะนะครับเนาะ ปลาช่อนตัวใหญ่มาก พานุนมาให้อาหารปลาปัญญากำลังกายนะครับเนาะ ที่สวนมะกะสวนมะกะเช่าเหมือนเดิม ก่อนอื่นก็ดูผลของหวยซองลับงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะ งวดที่แล้วหวยซองลับบนนะครับเนาะ เด่นเจ็ดรองห้านะครับงวดที่แล้ว จับคู่ให้ก็เจ็ดสองเจ็ดห้า ก็เจ็ดสองห้าสอง เจ็ดสามห้าสามนะครับ ก็ไม่เข้าครับน้องงวดที่แล้ว รัฐบาลไทยเขาออกสองสี่หกนะครับ ก็ส่วนล่างนะครับล่างเด่นหนึ่งรองหก หนึ่งก็เข้าตัวเด่นเลยนะครับเนาะหนึ่งเข้าตัวเด่นเลย แต่เสียดายนะครับเนาะ เด่นหนึ่งจับคู่ไม่เข้านะครับเนาะเสียดายอย่างแรงเลย จับคู่ให้เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งแนวทางรัฐบาลไทยสองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะครับเนาะเสียดายมาก เสียดายแทน แต่ถ้าใครวิ่งใครลูดก็น่าจะได้นะครับเนาะ เด่นหนึ่งรองหกส่วนหกขึ้นบนนะครับหกขึ้นบน ล่างมาตัวเน้นเลยครับเนาะล่างมาตัวเด่นเลยนะครับงวดนี้มีแนวทางให้เหมือนเดิมครับเนาะงวดนี้ใครรออยู่ใครยังไม่มีตัวเลขยังไม่มีตัดสินใจไม่ได้จะซื้อตัวไหนขอดูแนวทางของหวยซองลับหวยซองลับไปพิจารณาครับเนาะมาพิจารณา ก็ก่อนอื่นก็ดูแนวทางบ่าวสารคามก่อนครับเนาะเผื่อใครยังไม่เห็นบ่าวสารคามซื้อตัวไหนงวดนี้ยังตัดสินใจไม่ได้เลยยังงงในดงเลขเลยอยากดูบ่าวสารคามสิบ่าวสารคามก็ให้บนล่างเน้นบนนะครับ เด่นเจ็ดรองแปดครับเนาะเด่นเจ็ดเด่นแปดจับคู่ให้นะครับเนาะถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม นะครับหกคู่ ให้เน้นไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม แล้วก็ แปดศูนย์ นะครับเน้นให้สามคู่นี้ ใครชอบ ใครจะไม่เห็นแนวทางบ่าวสารคามก็แคปไว้นานอาจจะลืมอะไรก็ ลงให้ดูอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งครับเนาะก่อนจะไปที่ หวยซองลับนะครับ จัดไปครับเนาะแต่ถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานก็กันไว้ที่สามศูนย์กับสี่ศูนย์ครับเนาะคาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับเนาะ มาไม่ถึงตัวกันแน่นอนนะครับ บนล่างเน้นบนครับเนาะจัดไป เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม แปดศูนย์เป็นตัวเน้นนะครับเป็นตัวเน้นเลย หกคู่นี้บางวันนี้มั่นใจครับเนาะ ถ้าหลักสิบหลักหน่วยมาขอให้หลักร้อยเข้าเต็มๆนะครับเนาะหลักร้อยเข้า ส่วนชุดสามตัวนะครับเนาะชุดสามตัวบ่าวสามให้ไปหก เก้าชุดครับเนาะไม่ใช่หกเก้าชุด มีเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสามเบิ้ลหน้าครับดูเหมือนจะไม่สวย แต่มีลุ้นแน่นอนครับวันนี้มั่นใจมีลุ้นแน่นอน ถ้าหลักสิบหลักหน่วยทำงานนะครับหลักร้อย มีลุ้นแน่นอนครับเนาะมีลุ้นแน่นอน ส่วนหลักศูนย์ก็ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสามนะครับ หลักแปดก็แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดสาม เบาสาวเบาสารคามให้เน้นไปที่หลักเจ็ดกับหลักศูนย์นะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆครับเนาะชุดเน้นไปใครชอบจัดไปครับเนาะบ่าวสามซื้อหมดนะครับซื้อหมดนี้ ส่วน เอฟ ซี เลือกเอาครับเนาะชอบตัวไหนก็จัดเอาคู่นั้นก็ได้ครับเนาะไม่ว่ากัน ก็คนทุกคนหลายตามหลายเสียนหลายอาจารย์ครับเนาะเลือกเอาครับเนาะ แต่บ่าวสามจัดหมดนะครับบ่าวสามไม่จัดไม่ซื้อให้คนอื่นครับเนาะอย่างที่พูดประจำ จัดของตัวเองก็พอครับเนาะ แล้วก็หลักร้อยตัวนึงก็คือหนึ่งครับเนาะหนึ่งบ่าวสามจะซื้อต่างหากครับเนาะก็เป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสามนะครับซื้อต่างหากนะครับเนาะ แต่ว่ามันจะเน้นหนักตรงชุดเก้าชุดนี้ครับเนาะชุดสาวเก้าชุดนี้ ชุดสามตัวลงทุนน้อยกำไรงามครับเนาะลงทุนน้อยกำไรงาม ก็มาที่หวยซองลับของเรานะครับแล้วทีนี้หวยซองลับของเรา ได้มาแล้วครับเนาะได้มาแล้ว ก็ขอบคุณพี่ชัยใจดีครั้งหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วพี่ชัยใจดีให้เด่น ให้หวยซองลับให้มาเด่นเจ็ด รองสองงวดนี้ บนนะครับเด่นเจ็ดรองหนึ่งนะครับ เด่นเจ็ดรองหนึ่งจับคู่ให้สามคู่นะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งแปดเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามคู่นะครับบนอย่างเดียวครับเนาะ แยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับ สามคู่นี้ครับให้เน้นที่เจ็ดเก้าหนึ่งแปดนะครับ เจ็ดเก้ากับหนึ่งแปดขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะขีดเส้นใต้ให้เลย ส่วนชุดสามตัวนะครับคือแปดเจ็ดเก้า หกหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่นะครับเน้นให้สามชุด ชุดไอ้มีให้สามชุดนะครับเนาะไม่ใช่เน้น สามชุดชุดสามตัว ก็สองตัวมีสามคู่นะครับเนาะอย่างละสามนะครับ ทีนี้มาที่ล่างนะครับมาที่ล่าง ล่างเด่นแปดรองสองนะครับเด่นแปดเด่นสอง จับคู่ให้สามคู่เหมือนกันครับเนาะบนก็สามคู่ล่างก็สามคู่นะครับ เด่นแปดรองสองจับคู่ให้สามแปด สามสองเก้าสอง สามแปดสามสองเก้าสองนะครับ สามชุด สามชุดนี้ก็เน้นไปที่สามแปดกับสามสองนะครับเนาะสามแปดกับสามสองขีดเส้นใต้ให้แดงๆครับเนาะ เรียกแค่สามคู่เนาะถ้าเป็นบ่าวสารคามครับเนาะ ไม่ใช่ปัญหานะเนาะแค่สามคู่ บนล่างครับเนาะแยกให้ชัดเจนเลยซื้อง่ายด้วยครับเนาะ หรือใครจะไปกันไว้บนก็แล้วแต่ครับเนาะเอาที่สะดวกนะครับ ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับแนวทางของ หวยซองลับนะครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกแปดนะครับเนาะวันนี้วันพุธ วันพุธก็มีลาวพัฒนาฮานอยด้วยเนาะมีเวลาต่อให้ฮานอยลาวพัฒนาให้นะครับเนาะ เผื่อลุ้นรัฐบาลไทยเสร็จก็อยากต่อ พักกินน้ำกินท่าเสร็จก็อยากต่อที่ฮานอยตอนห้าโมงครับเนาะ บอสมีเวลาลงให้นะครับลงให้สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินครับเนาะขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับบางคนก็ยังไม่ถูกหวยตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะปีหกเจ็ดทั้งปี ลากยาวมาจนปีหกแปดบางคนไม่มีโชคเลยแต่ชอบเสี่ยงโชคแต่ไม่มีโชคครับเนาะ ก็วันนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้ครับเนาะซื้อจากใครก็แล้วแต่ จากสำนักไหนก็แล้วแต่ขอให้ถูกหวยรวยเงินครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเลขธูปเลขเทียนเลขดังเอาเลขฝันนะครับเนาะจัดไปครับเนาะจัดไป ไม่ว่ากันนะครับเนาะ ต่างคนต่างชอบนะครับเนาะ สายเลขฝันก็มีสายเลขธูปเลขเทียนก็มีครับเนาะเลือกเอานะครับเนาะไม่ว่ากัน ส่วนบ่าวสารคามชอบคำนวณครับเนาะชอบคำนวณ ฝันไม่ค่อยแม่นครับบ่าวสารคาม ฝันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้ อ่ะฝากไว้แค่นี้ครับเจอกันที่ฮานอยครับเนาะมีเวลาต่อที่ฮานอยส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ